สว่านถูกๆทำไมมันหายากอย่างนี้วะแต่พอมาเจอสว่านมาซารุรุ่นนี้เขาทำได้ยังไงกับคุณภาพแบบนี้จะเห็นได้ว่าคุณหนึ่งทำคลิปกับสว่านรุ่นนี้บ่อยมาก
สว่านมาซารุรุ่นนี้นะครับมีมอเตอร์มาให้ถึงสองก้อนเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะสามารถเปลี่ยนใช้งานแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับมาให้ด้วยในตัวนะรวมทั้งนะครับตัวเขาอ่ะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับแล้วก็มีการปรับนะครับแบบแรงบิดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแบบเจาะก็ได้นะครับแล้วตรงนี้สามารถปรับเป็นแบบ high กับ low นะครับเอาแบบสว่านเจาะหรือว่าแบบขันน็อตก็ได้นะครับตรงนี้ยังมีหัวตอกนะครับสามารถตอกได้ในระดับหนึ่งนะครับสามารถปรับระดับความแรงได้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูทุกคน ถ้ากดเบาๆอ่ะมันก็จะเบาให้ ถ้ากดสุดก็จะแรงให้ นี่มีมอเตอร์ออกมาระบายความร้อนนี่ทางนี้นะครับนี่เครื่องไม่ร้อนง่ายๆแน่นอนนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์นะมาครบเลยนะครับหัวนะครับเป็นหัวบล็อกนะเป็นหัวสกรูนะครับเป็นดอกสว่านนะครับมาให้แบบครบเลยแล้วก็จะมีตัวสามารถปรับเข้าไปในที่องศาต่างๆตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับมาให้ด้วยหนึ่งกล่องนะฮะเป็นแล้วก็จะมีคู่มือนะครับเอาไว้อ่านนะครับว่าวิธีการใช้ยังไงเนาะแล้วก็จะมีแถมพวกน็อตสกรูต่างๆนี้นะครับมีพุกมาให้ด้วยนะฮะตรงนี้สำหรับใครที่กำลังหาสว่านนะครับใช้ ดี ไอ วาย งานง่ายๆนะครับที่บ้านใครสนใจนะไม่เห็นพิกัดในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้นะครับ